สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ FC ทุกคนครับ วันนี้ ก็จะพามาดู วิธีการ เซตค่า สมมุติว่าเราลืมนะครับ มัน มีการทำงานโดยที่ อย่างสมมุติเรายกงานอยู่ ตรงจุดหนึ่ง แล้วก็จะขยับเครนไปอีกจุดหนึ่ง หลายคน ผมเชื่อว่าหลายคนน่ะ เก็บขาเสร็จ หรือเก็บบูมเนี่ย เก็บบูมไปด้วยเก็บขาไปด้วยเนี่ย จะเหลือท่อนโคนไว้ประมาณสักครึ่งหนึ่งโดยประมาณนะ คือไม่อยากเก็บหมดอ่ะคือว่าขยับแค่หน่อยเดียว อันนี้เฉพาะของเครน4 ล้อนะครับ4 ล้อของทานาโดทานาโดนะครับ ทานาโน่ <laughs> พูดยากเหลือเกิน ทานาโน่นะครับทานาโน่ M3 M4 M5 อะไรประมาณนี้เนาะ25 ตัน 50 ตัน เวลาเรา แทงบูมอ่ะ โอ้ไม่ใช่แทงบูมเวลาเราเปิด PTO นะครับเราเปิด PTO แล้ว ทำงานเนี่ยทีนี้พอเราเก็บรถเก็บอะไรเสร็จ จะย้ายไปอีกจุดหนึ่งคือก็หยุดใกล้ๆนี่นะครับไม่ไกลประมาณสัก5 เมตร 10 เมตรเนี่ย ที่เราก็ไม่เก็บบูมหมดอ่ะก็เหลืออยู่ประมาณสักครึ่งท่อนนี่แหละประมาณ ก็ ขยับไปแล้วก็ตั้งเซตอะไรใหม่ พอดีแบบว่าเราอ่ะ กด PTO ใช่ไหม กดเลขตั้งใจจะกดเลข0แต่ว่ามัน ไปโดน ไอตัว จุดที่อยู่ข้างล่างเลข0นะครับใครที่ขับเครน25 ตัน 50 ตันของ ไอ ทาดาโน่นะครับ ก็จะรู้ว่าหน้าจอของเขาเป็นยังไงและตั้งค่ายังไง เกิดการ เผลอเลยนะครับไม่ใช่เผลอเลยกดผิดกดเข้าไปกดที่ ไอตัวจุดแล้วก็ไปกดที่เลข1ทุกคนอาจจะเคยเป็นกัน ทีนี้เอ้า พอมองหน้าจอเสร็จเฮ้ยกดผิดนี่หว่าก็เลยกด เคลียร์กลับมาคืนหรือกด ไอตัวเหลืองๆด้านล่างอ่ะ พอกดเหลืองๆด้านล่างมาปุ๊บ เข้าไปเซตค่าใหม่อะไรใหม่ตั้งค่านู่นนี่นั่นจบก็เลยทำให้ รถเกิดมีปัญหา ทำงานไม่ได้นะครับทำงานให้เขาไม่ได้ เดือดร้อน <laughs> เดือดร้อนแล้วทีนี้ตายแล้วฉันจะทำยังไงดี วันนี้มีวิธีแก้ พาทุกคนไปดู โอเคครับไป นี่นะครับคือหน้าจอของ เจ้าตัว รถเครน M5 หรือ M3 M2 ของ 500 Pro แล้วก็ Evo M3 50 ตัน M5 25 ตัน นะครับ M4 นะครับ 25 ตัน ก็จะใช้หน้าจอตัวนี้นะฮะ เพื่อเป็นการเซตค่านะครับ การทำงานต่างๆ เรามาดูที่การตั้งค่านะครับ ตรงนี้ก็คือ ปุ่มตัวนี้ มันสัมพันธ์กับตรงนี้เนาะเวลาเรากดตั้งค่าเนี่ยนะกดตัวนี้ก่อน พอเราเปิด PTO มาให้กดตัวนี้ก่อน มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับแล้วเราก็กดเนี่ย ตอนนี้ผม ไม่ได้ยืดขานะครับ มันก็เลย เป็น000นะมันจะเป็นดูเหมือนว่าทำไม ตัวเนี้ย มัน ไม่ขึ้นนะครับ ทีนี้ พอเรากดมาแล้วเนี่ย มันจะไม่ขึ้นแบบนี้นะ ถ้าเรากด4มันก็จะขึ้นทั้งหมดขามันจะออกมาครบทุกขาแหละ แต่ว่าสังเกตเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมกดเข้าใหม่ๆเนี่ย พอทุกคนกดเข้ามานี้เผลอกดเลข0เนี่ย แต่ว่าไปโดนตัวเนี้ย มันจะขึ้นมาแบบนี้แล้วหน้าจอ แล้ว ด้วยที่ความชินของเราก็คือกดปุ๊บ แล้วเราก็จะมากด1ทันที พอกด1ปั๊บ นี่เลยให้ทุกคนสังเกต ตัวนี้มันจะขึ้นขาวขึ้นมาทันทีเลย ขึ้นขาวทันที เอ้า แล้วมารู้อีกทีว่าตัวเองกดผิดไปแล้ว ก็พยายามกลับผ้ากลับคืนก็คือกดตัวนี้ มันก็จะทำให้ หน้าจอเรากลับมาคืนแล้วเราก็จะมากด0ใหม่ แล้วก็กดตั้งค่าใหม่ อันนี้สมมุติให้ดูนะฮะ ทีนี้พอเรากดเข้ามาปุ๊บ อ่านค่าอะไรเรียบร้อย นี่ครับ ตัวปัญหาก็คือ เจ้าตัว แดงๆบนหัวนี่นะครับ ก็คือไม่สามารถที่จะแทงขึ้นไปได้นะฮะเนี่ย ไม่สามารถตั้งบูม หรือแทงบูมเพราะขึ้นไปได้นะครับ อยู่แค่นี้เลย วิธีแก้ก็คือให้เรากด กลับมาแล้วให้เรากด1อีกครั้งหนึ่ง ให้มันเป็นสีดำนะฮะทุกคนพอมันเป็นสีดำปุ๊บ เราก็ค่อยกดออกมา สีแดงบนหัวนี่หายไปแล้ว ทีนี้เราก็ ตั้งค่าตามปกติได้เลย อันนี้คือวิธีแก้ปัญหาเบื้องต้นหลายคนอาจเจอและหลายคนก็อาจจะยังไม่เจอวิธีแก้ปัญหาคืออย่าให้เจ้าตัว เวลาเรากดขึ้นจุดนะครับกดขึ้นจุด กดจุดตัวนี้ มันจะมีสีดำนะครับเลขตามเลขเลยเนี่ยเลข1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6นี่มีความหมายนะครับเวลาเรากดเลข2นะครับกดเลข2ปุ๊บ มันก็จะขึ้น2นะครับ ก็คืออันนี้บูมเริ่มต้นนะครับนี่คือบูมเริ่มต้น ถ้าเราตั้งบูมขึ้นมาหรือนอนบูมลงไปเนี่ยแล้วเรากดอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันก็จะเซตค่าให้เราบนล่างนะครับมันจะมี แดงข้างบนเหลืองข้างล่างนะครับ มันจะตัดค่าให้เรา ตอนนอนบูมหรือตั้งบูมนั่นเองนะครับโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าทุกคนจะ ชอบในการขับเครนขอบคุณครับ